โอเค สวัสดีครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PongsadhornCh นะครับ วันนี้ก็อยู่กันในเกม Ragnarok Online Server Class สามกันอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับอาชีพ Super Novice นั่นเองนะครับ ก็อ่าเป็น Super Novice สายเวทนะครับ ก็น่าจะเป็นตัวที่ สอง หรือ สาม นะครับ ที่ผมเล่นมาอีกแล้วนะครับ โอเค ก็ไม่เป็นไรนะฮะ ก็พอดีว่าปีนี้เนาะมันมีเอ่อการเล่นรอบนี้มันมีของอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับ ก็เลยอ่ะ ไหนๆก็เล่นแล้ว แล้วก็รู้สึกเอ้ยมันทำให้เราเล่นสบายง่ายขึ้นนะครับ ก็อ่ะเอามาแชร์ประสบการณ์ไอเดียการทำคงทำของอะไรพวกนี้นะครับ ผมอ้อแล้วก็บอกไว้ก่อนว่า Novice สายนี้นะครับ ผมเอาไว้เล่นอ่าเป็นสาย Double Bolt นะครับ คู่กับไอ Shadow Super Magic Shadow นะครับผมก็อ่าเดี๋ยวรีวิวให้อีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนแล้วก็ไปลองเล่นอะไรนิดนึงก่อนเนาะ โอเค ก็การเล่นก็ไม่น่าแตกต่างอะไรกันมากนะครับ มันก็ต่างกันแค่การอัพ skill อะไรพวกนี้เท่านั้นเองนะครับ ก็อ่ะเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ เพื่อไม่ให้การเป็นเสียเวลานะครับ ก็อ่ะ ผมเริ่มในส่วนของ Shadow ก่อนเนาะในส่วนของส่วนหลักนะครับสำหรับ Novice สายเวทในการเล่นครั้งนี้นะครับ อ่ะเริ่มจาก Shadow อ่า costume ส่วนหัวก่อนนะครับ ส่วนหัวเนี่ยผมใส่เป็น อ่าคอส วี ซี ที นะครับ ผมก็ เอามาช่วยลดไล่นิดนึงนะครับ มันก็ช่วยลดลดไล่มา สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือว่าเอ้ยใครมี Shadow ตัวไอ้ costume ตัวอื่นที่เป็นพวกซอหนึ่งอะไรพวกนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ก็ใส่ไปงั้นนะครับ พอดีว่าเอ้ยไม่รู้จะใส่อะไรนะฮะ มันไม่ใช่เป็นส่วนสำคัญนะครับ ส่วนสำคัญของเราคือในส่วนของตานะครับ นั่นก็คือ Scholar Stone นะครับ ผมเป็น หินสองของ Scholar นะ เพื่อเพิ่ม damage ของ Fire Bolt Cold Bolt แล้วก็ Lightning Bolt ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ในส่วนของอ่า lower นะครับ เป็น Scholar Stone เป็นหินซอหนึ่งนะครับ ก็เหมือนกันนะครับ คุณสมบัติก็คือเพิ่ม ในส่วนของ Fire Bolt Cold Bolt แล้วก็ Lightning Bolt อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพื่อเอามาเล่นในของสายโบนะครับ อันนี้เป็นเพราะว่าผมอย่างที่บอกนะ เพราะว่าเดี๋ยวอนาคตผมเล่นเป็น Double Bolt นะครับ ก็เลยอ่ะ เอา หินพวกนี้เตรียมของไว้พวกนี้นะครับ เพื่อเล่นในอนาคตต่อไปนั่นเองนะครับผมอ่ะต่อมานะครับในส่วนของเสื้อนะครับ ผมใส่เป็นอ่า Magical Shadow Armor นะครับ เอาค่า เอ็ม เอ ดี เค เนาะก็บวกเก้าได้ เอ็ม เอ ดี เค เท่ากับอ่า ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ให้เป็น เอ็ม เอ ดี เค หน่วยอีก ยี่สิบ นั่นเองนะครับ ผมใส่แค่เสื้อส่วนเดียวนะครับ อันนี้ ถ้าไม่มีนะครับ แนะนำเป็น Six Run นะครับ Shadow Six Run เพื่อเอามาเพิ่ม อ่าค่า Max เอช พี เนาะให้รู้สึกถ้าจำไม่ผิดจะให้ หนึ่งพัน นะครับ Six Run ไม่น่าแพงนะ เสื้อตัวนั้นนะครับ ต่อมาในส่วนของมือมือกับโล่นะครับ แนะนำนะครับต้องมีคนมีคนมีติดไว้นะครับ นั่นก็คือ Super Novice Shadow Weapon นะครับผมแล้วก็ถ้าใครเล่นเป็นสายเวทเนาะแล้วมีไอ พวก Super Magic อ่า Shadow นะครับผมก็แนะนำว่ามือนะครับควรมีไว้บวกเก้านะครับ เพราะว่าอ่ะมันให้ Max เอช พี หนึ่งพัน แล้วก็ Max เอส พี อีก สองร้อย นะครับ แล้วก็อ่ะคุณสมบัติทั่วไปตรงเนี้ยเราไม่ค่อยได้ใช้หรอกนะฮะผม มันมีตรงนี้ครับผม คือถ้าบวกเจ็ดเนาะก็ได้ Max เอช พี ให้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าบวกเก้าก็ให้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตรงนี้ครับที่แนะนำเพราะว่า ฟื้นฟู เอส พี บวกอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ก็เหมือนกับเราได้ Max นี้นะครับ Magnificent ของ Bishop พระอะไรพวกนี้อยู่ตลอดเวลานั่นเองนะทำให้เอ้ย เอส พี เราพอมีเหลือกินเหลือใช้นิดนึงนะครับผม แต่ที่สำคัญจริงๆของเราก็คือในส่วนของค่า Max เอช พี ก็ เอส พี นะครับผม ส่วนโล่เหมือนกันนะครับ เพื่อเอามาใส่อ่าเอา Max เอช พี แล้วก็ เอส พี นะครับ ส่วนอันที่เหลือ <laughs> ไม่ค่อยได้ใช้ เอาจริงๆ ไม่ไม่ไม่ค่อยได้ใช้นะ เพราะอย่างผมเป็นสายเวทเนาะ แต่เพื่อนแท็กเราก็ไม่ได้อัพนะครับผม แล้วก็โอนไอไม่ค่อยแนะนำ เพราะว่ามันเสีย อ่า skill point ไปสิบเลยนะครับ เพื่อเอามาลด วี ซี ที หรือถ้าใครเอ้ยอยากจะเอาอยากจะใช้ก็ได้นะครับ ไม่ว่ากันนะครับผม ก็บวกเจ็ดบวกเก้าเนาะได้อ่า Max อ่า เอ ที เค เอ็ม เอ ที เค ให้อีกเนาะรวมกันก็ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แล้วก็ถ้าใส่คู่กับอ่าถุงมือนะครับก็ไอตัว Super Novice Shadow Weapon แล้วก็ All Stat สามนะครับ Max เอช พี อีกสอง เอ็ม พี อีกสอง เอ เอส พี อีกสอง แล้วก็ลดการใช้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็แนะนำหามานะครับ แล้วก็มันไม่ค่อยแพงแล้วเดี๋ยวนี้นะ ซื้อคู่ก็รู้สึกว่าจะถูกกว่าซื้อเดียวนะครับผม ต่อมาในส่วนของอ่าหลังนะครับ costume หลังผมเป็น วี ซี ที นะครับ ก็เอามาลด สิบเปอร์เซ็นต์ คือไม่รู้จะใส่อะไรก็เลยใส่เป็น สิบ แล้วกันนะครับผม ก็อ่ะซื้อหินมาออฟเล่นแล้วมันก็ออฟติดนะครับ ก็เลยอ่ะเอาใช้ต่อไปแล้วกันนะครับ รองเท้าผมเป็นรองเท้า Aureus Shoe นะครับผมก็อ่ะเพิ่ม damage เนาะ ถ้าใครไม่มีก็เป็นไอในส่วนของ รองเท้า Magical ก็ได้ครับ ก็ได้ วี ซี ที รู้สึกจะ แปด หน่วยนะครับผม แปดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ประดับผมใส่เป็นอ่า Spirit นะครับผมเอาค่า เอ็ม เอ ดี เค เนาะ ถ้าใครไม่มีนะครับผมเฮ้ยมันหาไม่ค่อยได้มันเป็นประดับเก่าแล้วล่ะนะครับ ก็แนะนำเป็นพวกประดับ mage ประดับอะโคก็ได้นะครับ ที่มันเพิ่ม ค่า เอ็ม เอ ดี เค นะครับผมอันนี้ก็แล้วแต่เลยนะครับเอาไปปรับใช้กันได้นะครับ ต่อมาในส่วนของส่วนหน้านะครับ ผมผมใส่หัวเนี่ยเป็นเซรีริบบอนนะครับ ก็บวกเจ็ดแล้วก็ ออฟอ่าออฟหน้าหัวละกันนะครับ มันไม่ได้ใช้เนาะอันนี้ก็ไปซื้อบวกศูนย์แล้วก็มีใบบวกมาเนี่ยผมก็เออเอามาเทาะนะครับ ก็บวกเจ็ดก็พอใช้งานได้ แล้วผมก็ใส่เป็นอาร์คเองนะครับ ได้ของ Max เอช พี สามร้อย แล้วก็ Recovery หนึ่งพันอ่าเพิ่มอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าต้องอัพสัก ยี่สิบเจ็ด นะครับผมอันนี้เนาะ ในส่วนของตานะครับ แนะนำเป็นอ่า แว่น ดำน้ำนะครับผมก็อ่า Scuba Mask นะครับ ก็อ่า เอ ที เค เอ็ม ดี เค ให้ห้านะครับ แล้วก็ ถ้าเราใส่คู่กับ Oxygen Tank เนาะ อันเนี้ยที่แนะนำเพราะว่าถ้าใส่คู่กับในส่วนของมัฟนะครับผมก็ทำให้เราเนี่ยไม่ถูก ไม่ถูกอ่าขัดไล่นะครับผมค่อนข้างดีนะครับผมจะได้ไม่ต้องไปใส่ประดับเพน ประดับเพนแล้วก็ไปใส่อย่างอื่นแทนนะครับ แล้วก็ส่วนปากนะครับผมใช้เป็นอ่าปากซีดีนะครับ เอา damage ธาตุห้าเปอร์นะครับ แค่นั้นแหละนะครับ ในส่วนของเสื้อนะครับ แนะนำเป็นเอเกอร์นะครับผมเอเกอร์พวกเอเกอร์ armor นะครับผมทำไมถึงแนะนำนะครับ เพราะว่ามันให้ Max เอช พี ห้าร้อย แล้วก็ Max เอส พี อีก ห้าสิบ นะครับ ซึ่งถือว่าดีกับ Super Novice มากนะครับ เพราะ Super Novice เรา Max เอช พี เอส พี เราต่ำนะครับ อันนี้ก็ให้มาช่วยนิดนึงนะครับ ก็อ่ะ แต่มาใส่ในตอนมิลสี่สิบนะครับ ก็ทนทนนิดนึงเนาะช่วงต้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของเสื้อผมใส่เป็น Decorate นะ ถ้าอ่านเสียงอ่าอ่านผิดต้องขออภัยนะครับ เป็นน่าจะเป็นอ่านว่า Decorate อ่า Evil Tree Card นะครับ ก็ Max เอช พี ให้อีก หนึ่งพัน ก็ เอส พี ให้อีก หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ แต่ว่าฟรีลบ ยี่สิบ ช่างมันนะครับ ยังไงสายเวทมันลบไม่ค่อยได้อยู่แล้วนะครับผมก็ช่างมันฮะลบไปลบลบเอ้ติดลบก็ว่าไปนะครับผม ถ้าการนี้หาไม่ได้นะครับผมก็บูป้านะครับ อ่า Super Novice ผมแนะนำให้หาที่เป็น หน่วยนะครับ พวก เอส พี เอช พี หน่วยใส่จะเห็นผลมากกว่าที่เป็นเปอร์เซ็นต์ เพราะว่า อ่าค่า เอช พี กับ อ่า เอส พี เราเริ่มต้นเนี่ยมันน้อยเนาะมันให้เป็นถ้าใส่เป็นเปอร์เซ็นต์มัน ไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่นะครับผม โอเคก็เลยนะอ่ะเสื้อก็เอเกอร์ไปนะครับ ก็มันถูกด้วยนะไม่ค่อยแพงนะครับผม ต่อมาในส่วนอาวุธนะครับผมก็เป็นผมใช้เป็น Rod of Crimson นะครับที่เวลตอนเวลเจ็ดสิบนะครับแต่ว่าเริ่มต้นมาเนี่ยผมไม่ได้ใช้บวกสิบห้าเลยนะพอดีผมมีบวกเจ็ดก่อนเนาะแล้วก็พอดีว่าไอเนี้ยมันขายผมก็อยากลองการ์ดเนาะก็เลยเออ เอามาซื้อมาลองอ่ะลองดูนะครับผมแล้วก็เจ็บปวดนิดนึงนะครับเออช่างมันละกันนะครับผม ก็เป็น Rod of Crimson บวกเจ็ดก็ได้นะบวกเจ็ดแล้วก็ใส่อ่าเม็ดไอ้ Dark Lord Essence นะครับ Int สามนะครับ Int เวลสามก็จะได้ เอ็ม เอ ที เค สิบสอง หน่วยแล้วก็ Int สี่ หน่วยนะครับรวมเสร็จปุ๊บเนี่ยรู้สึกมันจะได้อ่า เอ็ม เอ ที เค สุดที่แล้ว สิบสอง บวกกับอ่า แป๊บหนึ่งนะผมขอคูณก่อนประมาณหกน่าจะได้สิบแปดต่อเม็ดนะครับก็ได้เยอะนะครับก็สิบอ่า เอ็ม เอ ที เค มาใช้ทดแทนได้นะถ้าไม่รู้จะใส่การ์ดอะไรนะครับผม แต่มัน ใส่ได้ตอนเวลเจ็ดสิบเนาะในส่วนของ Rod of Crimson แล้วถามพี่ ก่อนหน้านั้นใช้อะไรผมใช้คือพอดีผมทำมีดเล่นๆนะครับก็คือเป็นมีด ซีรูนะครับแล้วก็ใส่ไอ้การ์ดเสาหินในดันของ Illusion นะครับผม Illusion ในเมืองโคโมโดนะครับผมก็อันนั้นให้ เอ็ม เอ ที เค สามสิบต่อหน่วยเนาะแต่ว่าแลกกับลบ Max เอส พี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับผมผมก็ใส่ไปเลยสี่ใบนะครับผม ก็การ์ดรู้สึกว่ามันจะหา ไม่ค่อยได้แล้วนะครับผมผมตามหลังจากที่ผมซื้อเอามาใส่มีดปุ๊บมันก็หาไม่ได้เนาะไอ้การ์ดเสาหินในดัน Illusion ของเมืองโคโมโดเนาะ ก็แนะนำก็เป็นเหมือนเดิมนะครับผมก็ใส่เป็นการ์ด ไอใช่การ์ดใส่เป็นเม็ด Essence เนาะ Dark Lord Essence อินเมลสามไปก็ได้ครับผมก็สี่ สี่ช่องไปเลยนะครับผมก็แนะนำให้หาไอ้กระบอกอาวุธประเภทล็อตเนาะล็อต ล็อตซีรูหรือเป็นวาดก็ได้นะครับผมที่โนวิดเขาใส่ได้คาถาเนาะมันก็จะได้ค่า เอ็ม ดี เค เริ่มต้นมาด้วยเนาะอย่างสมมติว่าถ้าใส่ล็อต เอ็ม เอ ที เค เริ่มต้นมาให้สามสิบเนาะแล้วเราใส่ไอตัวเม็ด Dark Lord อินเวลสามไปอีกสี่นะครับผมก็สิบแปดคูณสี่รู้สึกว่าจะได้เท่าไหร่นะ ก็ประมาณเจ็ดสิบสองหรือเปล่าผมกดเครื่องคิดเลขแป๊บหนึ่งนะครับผมอ่ะ เจ็ดสิบสองเนาะเจ็ดสิบสองบวกกับอีกสามสิบก็ได้ ร้อยสอง เอ็ม วี เค ร้อยสองเริ่มต้นนี้ไม่ถือว่าเออถือว่าไม่แย่นะครับผมใช้ได้เลยนะครับผมก็นะใช้ประมาณนั้นนะครับเก็บเวลมาเรื่อยๆนะครับ ก็ใช้เป็นมีดซีรูหรือจะเป็นไออย่างที่ผมบอกก็คือล็อตหรือคาถาอะไรก็ได้นะใส่เข้าไปแทนทดแทนเข้าไปนะครับ ในส่วนของโล่นะครับผมผมเริ่มมาใส่ตอนเวลสี่สิบเนาะก็เป็นโล่โนวิชอ่าโนวิชชิลนะครับผมก็ ซื้อที่เมืองไลท์เฮาเซนนะครับผมมีขายเป็นรูได้เลยนะครับผมแล้วก็ผมใส่การ์ดเป็นแกสเตอร์เนาะ เอามาลบ อ่าลดความเสียหายจาก monster นะครับลง ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่อย่าไปใส่ตอนตีกับบอสนะครับเพราะว่าเราจะเจ็บหนักเพิ่มขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ถังออกซิเจนเนาะในส่วนมัฟนะครับใส่เป็นการ์ดฮาร์ปี้ไปนะครับผมลดงบนะครับ อย่างที่บอกเนาะก็ใส่คู่กับแว่นประดับแว่นดำน้ำนะครับก็ได้เอ้ยไล่ไม่ถูกขัดนะครับ รองเท้าก็รองเท้าเอเกอร์เหมือนกันนะครับผมอันนี้ผมใส่เป็นโกอาซิดัสนะครับมันถูกคือพอดีมันถูกนะครับ ก็เลยอาจได้อาพวก Max เอช พี เอส พี แปดเปอร์เซ็นต์ นะที่ถ้าตีบวกต่ำกว่าห้าเนาะซึ่งผมไม่ตีบวกเลยนะครับแล้วก็ Recovery อีก เอส พี อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม โอเคประดับนะครับอันนี้แนะนำให้เตรียมไว้นะครับอ่าสองอันนะครับก็คือประดับซิโลมาหนึ่งคู่นะครับผมเพื่อเอามาใช้กับโคโบนะครับผมอ่า แล้วก็ประดับ อิมนะครับ เอามาใช้กับไฟโบนะครับผม ก็ค่อนข้างดีนะครับ เพิ่มความรุนแรงนะครับผมของ Fire Bolt กับหรือ Cold Bolt ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าเราใส่สองข้างก็เป็นห้าสิบเนาะแล้วก็ละลด การไล่อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับก็ค่อนข้างดีนะครับ ประดับอีกข้างหนึ่งอาจจะใช้อาจจะใช้เป็นประดับเอเกอร์ก็ได้นะครับผมก็ให้ เอ็ม เอ ที เค เพิ่มเติมอีกสิบหน่วยนะครับแต่อย่างอย่างที่บอกคือมันใช้ได้ตอนเวลสี่สิบนะครับดังนั้นก็เลยแนะนำเป็นเอ้ยมือแมวดีกว่านะครับผม ใช้ได้เหมือนกันนะฮะผม ผมแนะนำให้เป็นประดับเนี่ยโคโบอาอิมหรือ อาซิโลมามากกว่านะครับ หรือถ้าใครจะเล่นสายไฟไฟบอลนะครับก็เป็นไฟคอนดอร์นะครับแต่ไฟคอนดอร์รู้สึกว่า ใบหนึ่งมันจะประมาณ แปดเก้า เอ็ม นะครับแล้วแต่ช่วงนะครับผม แต่ถ้าเป็นพวกซิโลมาอิมอะไรเงี้ยมันรู้สึกว่าจะอยู่ประมาณต่ำกว่าห้า ห้า ห้า ห้าร้อย เค นะครับผม ก็ค่อนข้างดีนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับส่วน status ของผมไม่ต้องลอกตามนะครับเพราะว่าผมอัพแล้วเจ็ดสิบเจ็ดเพื่อเอาคุณสมบัติของการ์ดอาร์คแองเนาะแล้วก็ ผมอัพ Dex เก้าสิบเก้าแล้วลง Int ไม่แค่สามสิบเพราะว่าเดี๋ยวพอผมเปลี่ยนเป็น Super Novice ปุ๊บพอหนึ่งเวลหนึ่งร้อยเนี่ยมันสามารถอัพ stat เกิน อ่าหนึ่งร้อยได้เอ้เก้าสิบเก้าได้เนาะผมจะลง Dex เก้า หนึ่งร้อยแปดนะครับเพื่อเอาไปใส่หูคาดุยนะครับผมแล้วก็ที่เหลือเอาไปลงค่า Int นะครับ ก็อาจจะเป็นเพื่อนๆอาจจะอัพเป็น Int เก้า เก้าสิบ Dex เก้าสิบที่เหลือลง Vit ก็ได้นะครับและอันนี้แล้วแต่นะแล้วแต่เพื่อนๆเลยว่าเอ้ยจะอัพยังไงแล้วก็ดูที่ของหลังจากเวลหนึ่งร้อยด้วยนะครับเอ้ย อัพแบบไหนอะไรยังไงนะครับผมจะได้วางแผน status ถูกนะครับ อ๋อแล้วก็คำถามต่อมานะครับบางคนอาจจะถามเฮ้ยพี่สายเวทช่วงก่อนสี่สิบห้าเนาะที่เราจะเปลี่ยนเป็น Super Novice ได้เนี่ยพี่เก็บเวลยังไงนะครับผม อ่าประดับนี้เลยครับแนะนำนะครับนั่นก็คือ Mage Manual นะครับไป ขอจากในส่วนของอ่า Academy ชั้นสองแล้วก็ไปห้อง Mage นะครับไปแบบว่าเอ้ยขอลองใช้ skill Mage นะครับ ที่อ่าให้ไปเอานะครับเพราะว่ามันจะทำให้เราใช้โคโบไฟโบนะครับเลเวลหนึ่งได้นะครับแล้วก็ใส่ประดับ Mage ข้างหนึ่งแล้วก็ อ่าใส่ ประดับการ์ดซิโลมาหรือการ์ดอิมข้างหนึ่งนะครับ เก็บเวลได้นะครับผมเก็บเวลมาเรื่อยๆจนถึงประมาณสี่สิบห้าเนี่ยก็ อ่ะสามารถถอดประดับ Mage ออกไปอ่าประดับ Mage Manual ออกนะครับแล้วก็มาใส่เออ การ์ดอ่ามือแมวการ์ดซิโลมาหรืออิมตามที่เพื่อนๆเล่นนะครับ ของก็ปรับเปลี่ยนได้ตามที่งบเพื่อนๆมีนะครับแต่อย่างที่ผมบอกก็คือเอเกอร์มันค่อนข้างดีเนาะมันให้ ในส่วนของ Max เอช พี แล้วก็ เอส พี ให้มากับเรานะครับเพราะว่าเออ ช่วงเราเป็นโนวิอ่า Super Novice เนี่ย ค่าพวกนี้มันมีมันมีน้อยนะครับเราเราจะเล่นได้เอ้ยลำบากนิดนึงแต่ถ้ามี Animus เพิ่มเติมปุ๊บเอ้ยก็ใช้ได้นะครับ ต่อมาในส่วนของ skill นะครับ ผมอัพแบบนี้เลยนะครับ ก็ลง Cold Bolt สิบ Lightning Bolt สิบ Fire Bolt สิบเนาะอย่างที่บอกว่าผมจะไปเล่นสาย Double Bolt นะครับผมแล้วก็ Frost Diver Thunder Storm ลงไว้หนึ่งนะครับ เพื่อเป็นทางผ่านไปเอาอ่า Water Ball รู้สึกว่าจะเป็นอ่า Storm Gust ด้วยเนาะแล้วก็ในส่วนของ Lord of Vermilion นะครับผมผมจะเล่นสายนั้นเนาะก็เลยลงเป็นประมาณนี้ แล้วก็ผมอัพลง heal ไว้สิบนะครับ แล้วก็ เอ บี อย่างละสิบนะครับ Safety Wall สิบนะครับ Warp สี่นะพี Pneuma หนึ่งนะครับผมแล้วก็อ่า Stone Curse หนึ่งนะครับ เพื่อเอาไว้เอออาจจะไปอัพ Heaven Drive ในช่วงอ่าที่เป็น Extend นะครับผมก็ลงประมาณนี้ที่เหลือแล้วแต่นะครับผมเอ้ยจะอัพยังไงนะฮะก็บางคนไม่ไม่ค่อยได้ใช้ Safety Wall ก็จะประหยัดมันเป็นลงส่วนอื่นก็ได้นะครับผมหรือแบบไม่ค่อยได้ใช้ Pneuma อย่างเงี้ยก็เออไม่ลงหรือแบบเออฮิวเอาแค่ทางผ่านพอก็จะว่างจริงเจ็ดพอยก็ไปลงอย่างอื่นก็ได้นะครับผมก็อาจจะมาลง โอ อาร์ อะไรอย่างเงี้ยก็ตามที่คุณสมบัติประดับอะไรก็ว่าไปแต่อย่าลืมนะครับว่าคุณสมบัติอาจจะแบบต้องเผื่อไว้ในอนาคตว่าเราจะไปเล่นอ่า Shadow ไหนอีกอย่างเงี้ยอย่างของผมใช้เป็น Super Magic อย่างเงี้ยเนาะในส่วนตอนที่เราเป็น Extend อ่ะผมก็เลยแบบเออไม่ได้สนใจในส่วนของคุณสมบัติในส่วนโล่เนาะเพราะมันกินตรงนี้ไปนะครับอันนี้ก็ตามนี้นะครับผมส่วนเจาะนะครับเจาะเวทผมก็ไม่ได้อัพนะครับเพราะว่าเดี๋ยวพอเป็น Extend เนาะอย่างที่ผมบอกคือไอ้ตรงเนี้ยมันใช้เป็น Super Magic เนาะแล้วใส่คู่กับถุงมือ Super Novice เนี่ยมันในเจาะเจาะเกาะอ่าเจาะเจาะ เอ็ม เดฟ อยู่แล้วเนาะสี่สิบแล้วก็เพิ่มเติมอีกตามอ่าอัตราการตีบวกนะครับผมแล้วก็ผมมีประดับอโคไงไอ้ซุปโนไงมันก็เลยเจาะร้อยผมก็เลยไม่ได้อัพนะครับผมอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆแล้วก็ของที่จะใช้ในหลังจากเอ้ยเปลี่ยนอ่าเป็น Extend นะครับว่าเอ้ยจะใช้อะไรยังไงอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้ละกันนะครับในส่วนของแชร์อันนี้นะครับผมที่เหลือก็ขึ้นกับเพื่อนๆเลยว่าจะอะไรยังไงนะครับผมแต่ว่าแนะนำนะครับผมว่าเอ้ยถ้าหลังเนี่ยไม่เอาคอส วี ซี นะครับผมก็ไปเอาซอหนึ่งนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวเราเล่นอ่า Super Novice สายเวทเนาะหลังๆมาแล้วเนี่ยพอเราไปใช้ Freedom Stick นะครับโดยเฉพาะ Freedom Patent Freedom Stick เนี่ยมันจะมี skill อ่า Psychic Wave เวลห้าเนาะก็ไปเอา skill นั้นเก็บเวลก็ได้นะครับผมจะได้สบายหน่อยนะครับผมแล้วก็หัวก็เป็นซอหนึ่งนะครับผมเพราะว่าใส่คู่กับหลังเนี่ยมันได้ไอในส่วนของความแรงของ Psychic Wave เพิ่มขึ้นนะครับผมก็เตรียมของไว้นะฮะว่าจะจะเล่นสายไหนอะไรยังไงนะอย่างของผมบอกคือตัวนี้ไว้ลองเล่นสาย Double Bolt นะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้ละกันนะครับ ใครมีคำถามอะไรยังไงก็ลองพิมพ์ไว้ในใต้คอมเมนต์นะครับผมจะพยายามตอบให้นะครับผมถ้าผมรู้นะฮะ <laughs> ถ้าไม่รู้ก็เดี๋ยวพยายามหาคำตอบมาให้อีกทีหนึ่งนะครับผม โอเค ก็ใครเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง PongsadhornCh ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อไปนะครับ หรือใครเข้ามารู้สึก เอ๊ะ ยังไม่ใช่ ยังไม่ชอบ ไม่เป็นไรนะฮะ อย่างน้อยเข้ามาผมก็ดีใจแล้วนะครับ ผมก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ